ใช่ครับเดี๋ยวตักให้ผมสัก10 ถุงเนอะ
ครับ
ครับเดี๋ยวเอา แจกพี่น้องแถวเนี้ย
ครับ
<laughs> นี่เตรียมของนานไหมครับเนี่ยกว่าจะได้
แต่เช้าเลยพี่
แต่เช้าเลยเหรอ
ตั้งแต่เช้า
โอ้
ต้องฟักเองฟักแล้วมาต้ม
บางคน ลงไปเมื่อวานก่อนยังไม่เชื่อเลยว่าทำไมขายราคาเนี้ย
ใหญ่
เออนึกว่า70 80หมดประมาณกี่โมงครับพี่
ประมาณ1 ทุ่ม
1 ทุ่มก็หมดแล้วเหรอ อ่า
ต้มมะครับ
จริงๆผมก็อยากชิมนะแต่ไม่มีจานเลยแบบ
ชิมได้
คือแบบอยากมากเลยว่านะ ทำจิ้มแจ่วสักหน่อยโอ้โหอยากเข้าเลยนะ
ใช่พี่ทำแจ่ว
อืม เข้ามากเลยนะ <laughs> เนี่ยดู20 บาท แล้วที่ว่าคุณแม่ขายแต่ก่อนนี่คุณแม่ยังอยู่ใช่ไหมครับ
คุณแม่
อะคุณแม่สวัสดีครับ โอ้นี่แหละคุณแม่ <laughs> นี่คุณแม่ขายแต่ก่อนนะ
เอาตุ้งไปก่อน
ขายตั้งแต่สมัยนั้นน่ะโอ้โห อันนี้ถุงนี้จากบาทครับเนี่ย
60 บาทครับพี่
อ่า
ใหญ่โลกว่า
ให้เป็นโลเลยเหรอ
ครับผม
โอ้โห
โลละ6
โลละ60
ครับ
อ๋อ